ถ้าเรามีความสามารถแต่เราไม่มีโอกาสเนี่ยเราก็จะไม่ได้โชว์ความสามารถของเรา แต่ถ้าเรามีโอกาสแต่ความสามารถเราไม่พร้อมอ่ะโอกาสมันก็จะเสียเปล่า เราควรจะพัฒนาความสามารถของเราให้ตามทันกับโอกาสที่เราจะได้รับ น่าจะเริ่มมาจากช่วงวัยเรียนเนี่ยแหละครับ ตอนที่ผมเรียนเนี่ยทำกิจกรรมในในโรงเรียนในมหาลัยครับ การดูแลเสื้อผ้าหน้าผมให้กับเพื่อนๆ ละครเวทีที่เขาก็จะมาไหว้วานเราให้ช่วยดูแลหน้าผมให้หน่อย จังหวะนั้นนั่นแหละก็จะเป็นจังหวะที่เราได้ค้นพบว่าเรามี skill หรือมีความชอบในด้านเหล่านั้นครับ มาถึงจุดหนึ่งตอนที่ใกล้จะเรียนจบนะครับ ก็ถามตัวเองว่าเราจะทำงานด้านไหนดี เพราะว่า feedback ของด้านทำผมหรือเกี่ยวกับ styling เสื้อผ้าคนรอบข้างก็จะ feedback ค่อนข้างดี อยู่ๆเราก็มีงานจ้างเข้ามา ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเป็นพรสวรรค์ครับ แล้วก็ feedback ที่เราได้รับมามันทำให้เรา motivate ตัวเองมาเรื่อยๆครับ จากตอนที่เราไม่เป็นอะไรเลย เราก็ค่อยๆเป็นมาเรื่อยๆ แล้วผมก็เป็นคนที่ชอบเรียนรู้แล้วก็ทดลองไปเรื่อยๆครับ จนจนเจอสูตรที่ชอบของตัวเองครับ ด้วยความที่ผมไม่เคยเรียนทำผมนะคะศึกษาจากตัวเองแล้วก็ประสบการณ์การทำงานชั่วโมงบินต่างๆเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราแตกต่างคือเราไม่มีกรอบในความคิดอะครับบางครั้งบางทีมันก็จะ stuck กับการว่าเราจะต้องเรียงตามสูตรแบบขั้นตอนขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองที่สามแต่ถ้าเราศึกษาด้วยตัวเองมันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิด เราสามารถทดลองได้ ระหว่างทางที่ผมทดลองทำอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ผม create แล้วค้นพบสิ่งใหม่ ๆ ที่เป็นตัวเองนี่คือส่วนที่ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองแตกต่าง จากวันแรกถึงวันนี้นะครับ ผมทำงาน hairstylist ใน entertainment มามากกว่า สิบ ปีแล้วครับ มันจะมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกดีใจแล้วก็มีความท้อใจด้วยในช่วงต้นๆนะครับ อยู่มาใน สาม ปีแรกอะผมได้ทำผมให้กับเซเลบริตี้ดาราแล้ว ช่วงเวลานั้นอะบางครั้งเราไปทำงานเรารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจว่า ฉันจะเอางานนี้อยู่ไหมฉันจะทำผมทรงนี้ได้หรือเปล่า เพราะว่าชื่อเสียงเราอ่ะมันมันดังไว แต่ว่าความสามารถเราอ่ะมันไม่ได้ go ไปพร้อมตรงนั้น ผมก็รู้สึกว่าตึงเครียดแล้วก็รีบกลับมาฝึกฝนตัวเองอย่างหนัก เพื่อที่จะทำให้ความสามารถเราเนี่ยตามทันโอกาสที่เราได้รับ มันก็ได้ข้อคิดมาอย่างหนึ่งว่า ถ้าเรามีความสามารถแต่เราไม่มีโอกาสเนี่ยเราก็จะไม่ได้โชว์ความสามารถของเรา แต่ถ้าเรามีโอกาสแต่ความสามารถเราไม่พร้อมอ่ะโอกาสมันก็จะเสียเปล่า เราควรจะพัฒนาความสามารถของเราให้ตามทันกับโอกาสที่เราจะได้รับ ทรงที่ทุกคนรู้จักก็จะเรียกว่าลอนมหาสมุทรครับ ก็จะเป็นผม curve ที่เป็นธรรมชาติพลิ้วไหวครับ เหมือนคลื่นน้ำในมหาสมุทร เวลาเราเห็นนางแบบที่โฆษณาที่ผมมันเวอร์เวอร์เคลื่อนไหวสวยๆพลิ้วๆผมเงาเนี่ยผมชอบรู้สึกว่าอยากจะทำได้ต้องม้วนยังไงให้ผมลอนสวยแล้วก็ยังเด้งดึงวันนั้นอ่ะผมก็อยู่กับเพื่อนช่างแต่งหน้าครับ แล้วเราก็ขอม้วนผมเขาเล่น แล้วเราก็ม้วนเสร็จเราก็เฮ้ยอันนี้สวยมากเลยเหมือนแบบใกล้เคียงกับภาพที่เราอยากทำเสร็จแล้วเพื่อนก็ตั้งชื่อผมว่าอะไรดีอะไรเงี้ยเพื่อนก็พูดว่า ชื่อเนี่ยลอนมหาสมุทรเลย หลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ก้าวกระโดดของผมเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนั้นผมมีดารานักแสดงเนี่ยเรียกไปทำผมบ่อยมากนะครับ แล้วก็เราก็มีโอกาสได้โชว์ผลงานตัวเองกับทรงผมนั้น แล้วเราก็ติดแฮชแท็กใน ไอ จี เราว่าลอนมหาสมุทรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยมันก็เลย go viral ในช่วงนั้น อย่างเซเลบริตี้ดารานักแสดงในเมืองไทยเนี่ยผมก็เรียกได้ว่าทำมาเกือบทุกท่านแล้วนะครับที่เป็นแถวหน้านะครับ ส่วนระดับ World Class นะครับ ผมเคยทำผมให้คุณ Paris Hilton ครับ ถ้าในระดับเอเชียก็จะมี Catriona Gray เปีย Wurtzbach อย่างคุณ Paris Hilton เนี่ยผมก็รู้สึกว่าประทับใจเขามาก เพราะว่าวันแรกที่เข้าไปทำเขาก็บีฟทรงผมที่เขาอยากอยากทำก็เข้ามาแล้วเขาก็ประทับใจพอไปเปลี่ยนชุดแล้วเขาก็ถ่าย story แล้วเขาก็แท็ก ไอ จี มาแบบไม่ได้ถามเราเลยว่าเออ ไอ จี อะไรแต่เขาใส่ใจรายละเอียดเขาหามาแล้วว่าเออคนนี้แบบ ไอ จี นี้ ไอ จี นั้นอะไรเงี้ยก่อนจะกลับเนี่ยครับเขาก็เรียกไปถ่ายรูปดีใจมากเลยครับที่เขา nice แล้วก็เป็นกันเองมากๆ แล้วทรงที่เขาเลือกก็เป็นทรง signature เราด้วย ผมก็รู้สึกว่าเออเป็นโอกาสที่ได้ทำ world class celebrity ช่วงปี สอง ปีนี้ผมก้าวขาเข้ามาอยู่ในงานเบื้องหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็น Celebrity Hairstylist ผมได้รับงาน Presenter ผลิตภัณฑ์ Hair Care หรืออุปกรณ์ Equipment ต่างๆ ก็อยากจะพัฒนา skill ตรงนี้ของเราให้ให้พร้อมกับงานที่ได้รับนะครับ แล้วก็เป้าหมายต่อไปก็คงยังเป็น Hair Stylist อยู่นะครับ แล้วก็จะ ทำตรงนี้ให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ